สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ช่วยดูความรักอยู่ที่สำนักกัมมัฎฐานวิสุทธิมรรคภาวนาบ้านถนนตำบลทมอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์วันนี้คุณตรีเทพปาลกวงศ์ณอยุธยารองผู้จัดการทั่วไป ซี พี โอ และคณะได้มาเยี่ยมชมป่าที่ปลูกจากโครงการป่าล้อมวัด ลดโลกร้อนพร้อมกับนักเรียนนักศึกษาอาสาสมัครชุมชนและหน่วยงานราชการได้เดินทางมาเยี่ยมชมด้วย วันนี้หลวงพ่อสนองสุขประจำจะพาชมป่าจำนวน สองพันห้าร้อย ไร่ป่าแห่งนี้มีความเป็นมาอย่างไร เดี๋ยวเราจะเดินทางร่วมชมป่ากับคณะทีมงานและเก็บบรรยากาศมาฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่องของเราด้วย ไปกันเลยครับ
ครับเมื่อก่อนเห็ดเยอะอยู่ครับ
อ่า อ่าแต่นี่ก็เป็น เป็นเห็ดแต่โยมต้องดูด้วยนะ อ่ามีทั้งเห็ด
เห็ดเมา
อ่าเห็ดเมา อันนี้เป็นโบสถ์ อ่าที่นี่เป็นโบสถ์ที่นี่เป็นโบสถ์ของสำนัก เป็นโบสถ์แบบโบราณ ราคานับประมาณค่าไม่ได้ อ่าถ้าประมาณค่าก็คงเป็นพันล้าน
เรื่องจริง
เอ่อ
ทั้งหมดกี่ไร่นะครับ
ประมาณ สองพันห้าร้อยกว่าไร่
สองพันสองพันห้าร้อยไร่
ครับ
สองพันห้าร้อยกว่าไร่
อันนี้เป็นป่าดั้งเดิม
อ่าตรงนี้เป็นโบสถ์
ครับ
ไอ้ที่เมื่อกี้มันเป็นที่ว่างเปล่าพี่ก็มาปลูก
ธรรมชาตินะโยมนะ อ่าแล้วก็จะมี
รอบสองรอบ
ลูกนิมิตที่พิเศษ
อืม
เอา
เนี่ยลูกนิมิตข้างหลังเป็นลูกนิมิตเต่า
เอาเครื่อง บริจาคจากโรตารี่
ท่านใดอยากจะ
ครับ
มาเจาะสว่านเจาะ
เสี่ยงบารมีดูก็ยกโตขึ้น
อืม
รูปเก่าๆอยู่
นะ
ครับ แต่ว่านี่คือเป็นป่าดั้งเดิมเนาะ
แต่ระวังตกทับหัวกันแล้วกัน
ครับอันนี้ดั้งเดิมครับดั้งเดิม
ครับ
เออนี่เป็นเป็น โบสถ์แบบโบราณนะถ้าท่านใดเคยไปสวนโมกของหลวงพ่อพุทธทาสก็จะเห็นลักษณะอย่างนี้ อันนี้ก็ทำแบบนี้ไม่เสียธรรมชาติแล้วก็ทำตามพระวินัยทุกอย่าง สามารถบวชลูกบวชหลานได้ กิจกรรมสังฆกรรมบางทีมีพระมาเป็นร้อยที่มาประพฤติมาปฏิบัตินะทุกปี เจริญพรอันนี้เป็นป่าที่เป็นสมบูรณ์แล้ว
ป่าดั้งเดิม
เจริญพรแต่ก่อนไม่สมบูรณ์นะตอนนี้เราได้ดูแลให้สมบูรณ์
มันก็เลยโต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 
ถือว่าเป็นป่าที่สมบูรณ์แบบแล้ว
มาที่นี่ประมาณห้าปีแล้ว
ไปตรงนี้เลย
เหรอครับ อ๋อ
จากคอมนี้ ถ้าเราญาติโยมสังเกตเห็นว่าต้นไม้ไหนที่ไม่มีเราก็พยายามเอามาเพิ่ม ต้นไม้ที่ไม่มีเราก็พยายามเอามาเพิ่มเช่น
มันเป็นพื้นที่ที่
ลำดวนเป็นต้น
ป่าป่าป่าทุ่งเลี้ยงควาย
ทุ่งเลี้ยงควายครับ
อันนี้ก็เป็น
อยู่ตำบลทมอแล้วก็
อ๋อ
บางทีเราก็จัดงานตรงนี้ให้
ตอนหลังก็มอบความ มอบให้
พระสงฆ์องค์เจ้ามาเป็น
ป่าเฉลิมพระเกียรติ
ครับ
ร้อยมาปฏิบัติธรรม
ช่วยดูแลเนาะ
เวลามีงานประจำปีของสำนัก ก็จะมีการจัดปฏิบัติธรรมตรงนี้ เดี๋ยวนี้ก็ย้ายไปทางสวนใส่ เจริญพรเดี๋ยวเราจะได้ไปชม บริเวณทาง
ตรงตรงนี้เมื่อก่อนเป็นลานปฏิบัติธรรมของ
สวนไทร
ของพระประมาณเป็นร้อยร้อยรูปนั่งอยู่ลงจงกรดอยู่อะนั่งปฏิบัติธรรม แต่พอตอนหลังก็ไปไปไว้ไปย้ายไปที่ลานธรรม ลานธรรมจะมีต้นไทรปลูกเป็นลาน ถมดิน โหเห็นเห็น เป็นที่อืม
เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากครับ
สองพัน ห้าร้อยกว่าไร่
ครับ
อันนี้ก็ต้นไม้ที่ปลูกเสริมเพื่อต้น ต้นที่ไม่มีให้มีในป่านี้อย่างลำดวนไม่มีในป่านี้ก็ปลูกเสริมขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้น
อันนี้เขาก็จะได้ต้นใหญ่ช่วยดูแล
ใช่ต้นใหญ่ช่วยดูแลแล้วก็ ต้นไม้บางชนิดมันสามารถโตได้ในที่ร่มเช่นลำดวนเนี่ยสามารถโตได้ในที่ร่ม บางต้นถ้าไม้ร่มมีที่ร่มจะไม่โต
อันนี้ต้นประมาณช่วงไหน
อ่าอันนี้ได้สองปีแล้วโยม อ่าประมาณสองปี สาธุอ่าต่อไปจะมาดู สวนไทรเนาะ มาผ่านกุฏิมาผ่านกุฏิเจ้าวาดก่อนก็ได้
ต้นบักต้นบักเหลี่ยมก็ยังมีนะบักเหลี่ยมเออบักเหลี่ยม
มีมีมี บักเหลี่ยมบักเหลื่อม
ครับ
บักเหลื่อมเนี่ยภาษาเขมรเขาเรียกตลัด
ตลัดครับ
ต้นตลัด
รู้สึกจะเป็นยานะคะ
เขาเอาไปเชื่อม ไปเชื่อม
ทำ
บักเหลื่อมตาลักที่เห็นบอกว่าเป็นยาโควิดหรือเปล่าไม่รู้นะ
บักเหลื่อมหรือตลัดเนี่ย อ่าใช่ใช่ อันนี้ก็เป็นกุฏิเจ้าวาด พอดีตอนนี้เจ้าวาดมาอยู่
ติดภารกิจ
อยู่แต่อาจารย์ของเจ้าอาวาส อืม เจริญพรนี่ก็ไผ่กิมซุง ไผ่กิมซุงได้ผลและได้ประโยชน์และ อืม อ่าเจริญพร อ่าเดี๋ยวมาตรงนี้หน่อยเนาะ เดี๋ยวค่อยไปที่ ลานธรรม
จะมีพระภิกษุจำพรรษาเยอะไหมครับพี่
ไม่มีอะไรเยอะประมาณสี่รูปห้ารูป
ไม่เยอะ
ภิกษุจำพรรษาที่นี้ก็ประมาณ
อ๋อ
ปีนี้ห้ารูปโดยปกติก็ประมาณสิบกว่ารูป อันนี้ก็เป็นระบบน้ำ ระบบน้ำที่ส่งเข้าไป อันนี้เวลามีงานมีการก็ตอนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับผู้มาประพฤติปฏิบัติธรรม
ระบบน้ำเราเราทำมากี่ปีแล้วคะหลังจากที่เราได้เริ่มมีการปลูกต้นไม้มาค่ะ
น้ำนี่ สี่ปีจ้ะหลังจากเรามาอยู่ที่ได้สี่ปี จึงได้ทำระบบน้ำ
มีใครเข้ามาช่วยดูแลในเรื่องระบบน้ำไหมคะ
ก็มี มีญาติโยมที่ พระสงฆ์ส่วนหนึ่งแล้วก็มีญาติโยมที่ใกล้ชิด เชิญพร เดี๋ยวเดินไปเราก็จะเห็นบางทีเราจะเห็น ยังมีคันนาอยู่
ก่อนเป็นทุ่งนา
แต่ก่อนเป็นทุ่งนาทั้งหมด
ก็ดำนาอยู่ แต่ก่อนเขาดำนา เป็นที่ดำนา
ตรงนี้เป็นลานลานว่างลานไทรเนี่ย เป็นโล่งๆจะเลยขุด เป็นแหล่งน้ำและเอามาเป็นเนิน เพื่อปลูกต้นไทรเพื่อเป็นที่ปฏิบัติธรรม รักษาธรรมชาติ
อธิบายถึงบรรยายเจ้าภาพลานไทยต่างๆ
อ่าจ้ะ อ่าใช่มีระบบน้ำทั้งหมด ตอนนี้ก็ส่งไปเป็นกิโลกิโลนั่นแหละ อันนี้ก็ เป็นลานทำลานไทรจ้ะ
ต้นไทรเนี้ยขึ้นเองหรือว่าเราปลูก
ปลูกจ้ะปลูกเอามาปักเลย อันนี้ก็นอกจากเรามีต้นไทรลานไทรแล้ว ยังมีอนุสรณ์อนุสาวรีย์ สำหรับใครมีญาติที่เสียชีวิตที่เท่ากีฐานแทนที่จะเอาไปลอยอังคาร เราก็เอามาปลูกต้นไม้เป็นอนุสรณ์ นะเนี่ย
มีเจ้าภาพ
กระดูกฉันมากลั่นเป็นต้นโพ พอใหญ่โตสัตว์บุคคลได้อาศัย ขอให้สุขร่มเย็นทั้งกายใจฉันจากไปใจยังอยู่คู่ธรรมเอ่ย อนุสาวรีย์ โพพฤกษ์ แม่ละไมฉายแก้ว ลักษณะอย่างนี้ เพื่อที่แทนที่จะเอาไปลอยน้ำทำให้น้ำเสีย เราก็เอามาปลูกป่า กระดูกนั้นโยมจะจองไว้ก็ได้นะ
<laughs> บางต้นยังไม่มีเจ้าภาพนะครับ <laughs> อันนี้มีเจ้าภาพแล้วตอนนี้
อ่า อาเจริญพร ตามมาทางนี้
กระดูกผมแข็ง กระดูกแข็ง
อันนี้ถือว่าได้ได้ผลเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไม่น้อยกว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ ตรงนี้จะปลูก ป่าลานทรายนี่ก็จะมีการปฏิบัติธรรมประจำปีทุกปี จะมีพระ มาเป็นร้อย ญาติโยมก็เยอะ
มันมีต้นกินบานกินลูกมันก็เบา
คณะจะถ่ายภาพ
ตัวมันตัว ตัวมันนี่เหมือนกัน
แบบมันจะ
อันนี้ก็จะเป็นคณะศึกษาดูงานนะครับ แล้วก็ทีมงานของบริษัท ซี พี โอ ซึ่ง ทางวัดก็ได้รับการสนับสนุนเรื่องต้นไม้ แล้วก็ในส่วนของงบประมาณบางส่วนครับ ที่ทางวัด แล้วก็ในส่วนของ ส่วนงานที่เกี่ยวข้อง วันนี้ในส่วนของบริษัท ซี พี โอ ฮะ ซึ่งได้ทำโครงการ ปลูกต้นไม้ก็ได้มา ศึกษาดูงานแล้วก็ติดตามงานนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ดูแล้วก็รับฟังหลวงพ่อท่านได้บรรยายนะฮะ
อ่าเจริญพรจ้ามาทางนี้เลย อ่าลัดสักสามเฟส อ่าอันนี้เป็นสวน เป็นสวนอุปถัมภ์โดยคุณโยมสุวพัฒน์
อืม
อ่าคุณโยมสุวพัฒน์ อ่าที่ ให้การสนับสนุนท่อ ท่อน้ำ อ่าถ้าท่านสังเกตจะเห็นนี่คือคือคือเป็นคันนา
อืม
เป็นคันนา
อืม
เนี่ยยังมีคันนาอยู่
แสดงว่าพื้นที่ดั้งเดิม มันเป็นคันนาใช่ไหมครับหลวงพ่อครับอืม
อ่าเป็นทุ่งนาจ้ะนี่คือคือคันนายังอยู่เลย
อืม
แสดงว่าเราไม่ได้ทำอะไรนอกเหนือจากปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติต้นไม้มันโตขึ้นขึ้นมาเองแล้วก็ ปลูกต้นไม้เสริมใช่ไหมครับ
ทุ่งนาแล้วเราก็มาปลูกต้นไม้
อืม
แล้วก็บำรุงดิน
ครับ
เพราะว่าดินมันเสื่อมสภาพ
อืม
อันนี้ระบบน้ำตรงนี้ยังเปิดมาอยู่ป่ะครับ
เปิดใช้ได้
อ๋อ
แต่ยังใช้ยังใช้อยู่
ครับ
ตรงนี้ก็ยังได้ได้ผลยังไม่เต็มที่
น้ำมาจากไหนนะครับหลวงพ่อครับ
จากจากประปาที่สำนัก
อ๋อ
น้ำประปาที่สำนักก็ สามารถส่งได้ประมาณหนึ่งกิโลเมตร
อืม เดี๋ยวนี้ใช้ระบบน้ำหยด
ใช้ระบบน้ำหยดหน้าแล้งก็จะใช้
ช่วงหน้าแล้งมันจะมีไฟไหม้อะไรมาเข้ามาบ้างไหมครับหลวงพ่อครับ
ก็จะพยายามดูแล
อืม
ก็เราจะมี เขตกั้นอยู่รั้วกั้น
โอ้
อืมใช้ได้
อันนี้ก็เป็นกุฏิกรรมฐาน
โอ้ต้นนี้ยังเหลืออยู่เลยต้น
คลองนี้ก็เป็นคลองไผ่ ชื่อว่าคลองไผ่งูเหลือม เป็นคลองไผ่งูเหลือม จะเป็นคลองธรรมชาติท่านใดอยากจะชมคลองก็ได้เป็นคลองธรรมชาติไหลไปสู่ หนองน้ำที่เราใช้น้ำ
อืม
เป็นคลองไผ่ เป็นคลองธรรมชาติ
ป่านี้ชาวบ้านสามารถเข้ามาหาเห็ดหรือว่า
ได้หมดเลยได้หมดเลย
เก็บเห็ดได้ปกติใช่ไหมคะ
จะมีทั้งเห็ดมีทั้งของป่า
หน่อไม้อะไรเงี้ยอืม
สมุนไพร ถ้าท่านสังเกตดูดีๆตรงนี้ก็จะเป็นเห็นคันนาชัดเจน
อืม
ตรงนี้คันนาชัดเจน ทางนั้นก็เป็นระบบน้ำ ระบบสปริงเกอร์ อันนี้จะเห็นคันนายังอยู่ ระบบสปริงเกอร์ ที่เราวางไว้ก็เงินจากญาติโยมที่ทำบุญมา ในวันพระหรือท่านใดที่มาคนละเล็กคนละน้อยร่วมใจกันรักษาป่า
ระวังมดแดงนะครับ
ระวังมดแดงนะโยมนะมันกัดไม่เลือกที่
โอ้แต่โซนไม้
อ่า
ไม้ใหญ่ก็ยังมี
จะมีทั้งไม้เล็กไม้ใหญ่อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นป่าสมบูรณ์อันนี้ถือว่าป่าสมบูรณ์แล้ว
ครับ อืม
อ่าตรงนี้จะเห็นว่าเป็น นอกจากน้ำหยดแล้วก็ยังมีระบบ สปริงเกอร์ อันนี้เป็นยางตาด
อ๋อ
เขมรเรียกว่าเดิมตรา
อืม
เดิมตราเจาะยูเจือไปสามารถเป็นทำน้ำมันรถได้
อืม
ต้นตาด
อืมยางตราด
ยางตาด
อืม ผมว่านี่น่าจะสมบูรณ์ เกือบสุดๆละ
อันนี้สมบูรณ์นะป่าสมบูรณ์แล้วป่า
ครับ คือไม้ธรรมชาติไม้ ที่เป็นไม้ท้องถิ่น ก็ ผมว่าน่าจะเป็นแหล่งศึกษาธรรมชาติโดยเฉพาะไม้ท้องถิ่นได้เป็นอย่างดีมาก
ถ้าเราเดินไปตามพุ่มเนี้ยเราก็จะบางทีก็จะเจอกระต่ายป่ากระโดด
โอ้ กระต่ายก็ยังมีใช่ไหมฮะ
กระต่ายหมาป่าไอหมาจิ้งจอก
โอ้
กระต่ายป่าหมาจิ้งจอกยังอยู่
นี่คือความอุดมสมบูรณ์นะฮะ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากครับที่ช่วยดูความรัก
ก็มีตรงนี้มี
ที่เราได้มาเยี่ยมชม สวนของที่นี่
มีสะพานสองสายนะโยมนะสะพานสองสาย
แล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้พาเยี่ยมชมสวนประมาณ สองพันห้าร้อยกว่าไร่นะฮะ
ตอนนี้สะพานสองสายท่านใดจะเดินทางนู้นก็ได้ เสียงเอา
ตรงพื้นที่ตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่ปลูกต้นไม้เพิ่มใหม่นะพระอาจารย์นะ
แต่ก่อน ตรงตรงนี้แต่ก่อนเป็นเป็นที่น้ำท่วมโล่ง
อืม
ก็เลยพาญาติโยมขุด สระแล้วก็มาถมและปลูกใหม่
ครับ
เชิญพร
อ๋อ เนี่ยต้นงิ้วก็มี
ตอนนี้เราก็มีต้นงิ้ว
อ่า
มาดูต้นงิ้วหน่อยก็ได้
นี่ต้นงิ้ว ต้นงิ้วนี่ดอกดอกทานได้เนาะพระอาจารย์เนาะ
ใช่
<laughs>
เอ่อ อันนี้เป็นเป็นต้นงิ้วนะต้นงิ้ว อ่าต้นงิ้วนี้ปลูกไว้เตือนใจคนเจ้าชู้ <laughs> ระวังปีนต้นงิ้ว แต่ต้นงิ้วในนรกนั้นท่านบอกว่ายาวสิบหกธุลี นะเวลาขึ้นไปมันจะทิ่มออกมา ข้างล่างก็มีสุนัขด่างสุนัขดำตัวเท่าช้าง อ่ะเจริญพรจ้ะมามาทางนี้ต่อ
ฝั่งทางนี้ เท่าที่ฟังจากหลวงพ่อครับหลวงพ่อท่านได้ เล่าให้ฟังว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เป็น พื้นที่ลุ่ม ฉะนั้นเนี่ยน้ำก็จะท่วมทุกปีแต่ว่า เนื่องจากว่าศรัทธาญาติโยมเนี่ยได้บริจาค ทรัพย์ก็เลยได้นำ เอาดินมาถมแล้วก็มีการปลูกต้นไม้เพิ่มซึ่งต้นไม้ที่ปลูกถ้าดูจากลักษณะ แล้วก็ชนิดของต้นไม้จะพบว่าเป็นไม้พยุงน่าจะอยู่ราวๆประมาณสามปีได้ฮะ ตอนนี้กำลังเจริญเติบโตสวยงามมาก เดี๋ยวเราจะเดิน ไปต่อนะฮะ เดี๋ยวจะได้รับฟัง หลวงพ่อท่านได้บรรยายเล่าประวัติ แล้วก็ความเป็นมาของสวนที่นี่ให้พวกเราได้ฟังกัน นี่นะฮะ นี่ก็จะเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญ
ในนี้ก็มีปลาบึกปลาสวายปลาธรรมชาติ
อ๋อ เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติหรือว่าขุดขึ้นมาใหม่ฮะ
อันนี้ขุดขุดขึ้นมาจ้ะ
อ๋อขุด
ตัวนี้ทางสำนักขุดขึ้นมา
ครับ
เพื่อที่จะเอา
ดินมาถม
มาถมแล้วก็เพื่อจะปลูก
อืม
ป่า
ครับ โอ้ไม้พยุงโตมาก
ระบบน้ำทั้งหมดไปนี่ก็เกือบกิโล อันนี้ก็เป็น ศูนย์เพาะเพาะชำ อันนี้เป็นโรงโรงเพาะชำของที่นี่ โดยมากก็ได้รับ บริจาคมา เมื่อเช้าก็มีโยมมาบริจาค โยมจากอำเภอพนมดงรัก อันนี้ก็เป็นแหล่ง นอกจากปลูกเองแล้วก็ญาติโยมให้มาก็ยัง ให้ชาวบ้านที่เขาอยากจะเอาไปปลูกก็ เอาไปได้ อย่างนี้นะ อันนี้ก็เป็นศูนย์เพาะชำของสำนัก โดยมากก็ได้รับบริจาคมาก็บริจาคต่อไปนอกจากปลูกเอง
นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นอาสาสมัครแล้วก็
เอ่อก็ ก็
นักสตาฟนะครับที่มาช่วยดูแลในส่วนของชาวบ้านบ้านถนน ตำบลทมอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ
มาได้ไงเจ้าภาพใหญ่
ซึ่งก็จะเป็น ชาวบ้านที่นี่ มาร่วมช่วยดูแลนะฮะในส่วนของคณะ ของบริษัท ซี พี โอ ด้วย อันนี้ก็จะเป็นแหล่งน้ำที่ขุดขึ้นมาฮะ เหมือนที่หลวงพ่อได้บอกไปแล้วว่า ได้เอาดินที่ขุดจากสระเนี่ยมาถม
อ่าเจริญพรตอนนี้เป็นศูนย์เพาะชำแล้วก็ต้นกล้าที่รับบริจาคมาเพื่อดูแลรักษาป่า
แล้วก็ปลูกต้นไม้เพิ่ม
แล้วก็ให้ญาติโยมไป ปลูก
โอ้ไม้ตะเคียนก็โตเนาะ
มันเพียงพอไหมคะหลวงพ่อ
ก็ ยังไม่เพียงพอ ยังไม่เพียงพอเพราะเราพื้นที่เราขยายไปเรื่อย
นี่ฮะต้นไม้นี่เยอะมาก มีการปลูกบนคันดินฮะที่ ขุดจาก
ปลา
สระแล้วก็เอามาถมแถวนี้ แล้วก็ บนคันดินครับที่เอาดินขึ้นมานี่ก็จะมีการปลูกไม้ชนิด หลากหลายนะฮะ โดยเฉพาะไม้พยุงนี่เยอะมาก นี่เป็นระบบน้ำนะฮะหลวงพ่อบอกว่าประมาณแสนหนึ่ง
โอกาสข้างหน้าเราก็อาจจะมีไฟฟ้าตอนนี้โครงการของหลวงพ่อต้องการ ประปาที่ค่อนข้างจะใหญ่คือฝั่งหนองน้ำที่ขุดใหม่ก็จะทำเป็น ประปาที่สามารถ ส่งน้ำไปได้ประมาณทั้งสามกิโลซึ่งจะไปถึงบ้านถนนด้วยนะฮะครับ ก็ต้องขอบคุณทาง ซี พี ที่ว่าจะให้การสนับสนุนประมาณ เห็นแจ้งไว้อยู่นะฮะ
ซึ่งวันนี้บริษัท ซี พี เข้ามา ช่วยดูแลนะฮะ เหมือนที่ ประชาปิยภัยได้พูดไปแล้วว่าบริษัท ซี พี โอ นะฮะ วันนี้ได้มาดูงานเนาะ
ครับ
ซึ่งก็เป็นส่วนงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ
เอ่อเดี๋ยวเรามาดู
ปลูกต้นไม้นะฮะ
แผงโซล่าอยู่ด้านหน้านี่นะฮะที่ว่าทำไมวัดเนื้อที่ตั้งขนาดนี้ไม่มีไฟฟ้าไม่ต้องใช้ไฟฟ้าจากทางการเราไฟฟ้าสร้างเองครับผม
เพราะจะมีระบบเก็บไฟอยู่ทางนี้อาเจริญพรได้มาชมระบบเก็บไฟ
นี่คือโรงไฟฟ้าเลย
อันนี้เป็นโรงไฟฟ้าของ
เก่ง หลวงหลวงพี่ที่ทำตอนนี้ไม่อยู่ไปอยู่ที่โคกเหี่ยวที่ทำไฟฟ้าไป
อันนี้คือพระภิกษุสงฆ์ทำเองใช่ไหมฮะ
ครับนี่พระพระทำเองเลยฮะใช้ไฟฟ้าทั้งหมดเลยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าจากทางการ
โอ้ อันนี้ อันนี้
ไม่ต้องเสียค่าไฟ
อันนี้ไม่ใช่รถพระธรรมแต่เป็นโซล่าพระธรรม
อาเชิญมาดูตรงนี้ ได้เลยครับซึ่งเป็น เป็นรถพระธรรม
ไฟเข้ามาสู่ระบบแล้วก็จะเก็บไว้ในแบตเตอรี่
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ
ส่วนกลางวันก็จะ
โรงที่เก็บไฟไว้นะฮะ
ได้เลย
ใครมาทำให้คะ
ก็ มีพระคุณเจ้าที่ท่านมีความสามารถ เป็นลูกศิษย์ ท่านก็มาดูแลให้ ก็จะได้
เอ่อ หลวงพ่อที่เป็นแบตเตอรี่นี่คือหมายความว่า ไฟจากแผงโซล่ามาแล้วก็มาเก็บไว้ในในเพื่อใช้กลางคืนฮะ
มาเข้าแบตเตอรี่เก็บไว้ใช้กลางคืน ส่วนกลางวันนี่ก็พักใช้
กลางวันใช้ใช้ไฟผ่านไปเลย ไอ้ที่กลางคืนเราใช้ในแบตเตอรี่ที่เก็บไฟไว้นะฮะครับ
ชุดนี้ประมาณเท่าไหร่นะ
ก็
ประมาณทั้งหมดที่ผ่านมาก็น่าจะไม่ต่ำกว่า สามแสนบาท ทั้งระบบ
สามแสน
สามแสนบาทครับค่าใช้จ่ายในการ ทั้งทั้งแผงโซล่าแล้วก็แบตเตอรี่แล้วก็อุปกรณ์ นะฮะ
สามารถเข้าชมได้จ้ะสามารถเข้าชมได้
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตรงที่เป็น ศาลานะฮะ เวลาที่มีเรื่องของการบำเพ็ญบุญก็จะ ญาติโยมก็จะมาที่นี่ อันนี้ก็คือป้ายนะฮะ ป้ายของวัดนะฮะ โอ้ อันนี้กาเยอะมากฮะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ทุกคน ได้รับชมกันครับ วันนี้ช่อง Endoo Farm Rak ถือว่า มีความโชคดีครับที่เราได้มาร่วม เดินชมป่า ที่สำนักกัมมัฎฐาน วิสุทธิมรรคภาวนารามครับ บ้านถนน ตำบลทมอ อำเภอปราสาทนะครับ จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งพื้นที่ ที่นี่นะฮะ มีพื้นที่ประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าไร่ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ได้รับการจัดสรร ให้ ตั้งเป็นสำนักสงฆ์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์ ป่า โดยมีชาวบ้านในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านบ้านถนน ตำบลทมอ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ครับ แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงก็ช่วยกันมาอนุรักษ์ พื้นที่ป่า ในส่วนของ บริเวณแห่งนี้เอาไว้ ซึ่งก็นับว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากครับ ซึ่งก็อาจจะพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยนะฮะว่าพื้นที่ที่นี่เป็นพื้นที่ที่มี ต้นไม้ท้องถิ่น ครบสมบูรณ์มาก ยิ่งถ้าใครได้ เรียนรู้เรื่องของสมุนไพร เรียนรู้เรื่องของ ไม้พันธุ์นานาชนิดเนี่ย หรือชื่อของต้นไม้เนี่ย ผมคิดว่าถ้าได้เข้ามาเยี่ยมชมที่นี่ก็คงจะ สัมผัสถึง ความ สมบูรณ์ของธรรมชาตินี่ฮะ นี่ถ่ายบรรยากาศให้ทุกท่านได้ เข้ามา เยี่ยมชมพร้อมกับเรา ซึ่งหลายคนครับที่ไม่มีโอกาส ได้เดินทางเข้ามาเยี่ยมชมป่าที่นี่ ก็สามารถที่จะรับชม ผ่านช่องทางในช่อง Endoo Farm Rak Channel ของเราได้ ก็วันนี้ได้นำบรรยากาศ มาให้ทุกท่านได้เข้ามาเยี่ยมชมบางส่วน เดี๋ยวเราจะหาโอกาสที่มีความเหมาะสม แล้วก็จะสัมภาษณ์ หลวงพ่อ แล้วก็คนที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของการอนุอนุรักษ์ป่า ที่นี่ไว้มาฝากกับทุกท่าน ซึ่งก็อาจจะเป็นคราวหน้า เนื่องจากว่าวันนี้ หลวงพ่อได้มีแขกก็คือในส่วนของบริษัททาง ซี พี โอ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ในส่วนของ หน่วยงานต่างๆได้เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ชาวบ้านก็ได้ อยู่ต้อนรับ คณะจากบริษัท ซี พี โอ หรือ เซเว่น อีเลฟเว่น เข้ามาดูงานก็จะยุ่งหน่อย เพราะฉะนั้นในส่วนของเราก็เดี๋ยวหาโอกาสใหม่ครับที่เราคงจะ ได้นำภาพบรรยากาศ แล้วก็การพูดคุยโดยตรงกับหลวงพ่อ แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้อง อาจจะ มีการซักถามถึงวัตถุประสงค์แล้วก็ในอนาคตวางแผนการจะดูแลรักษาป่าผืนนี้ไว้อย่างไร เนื่องจากว่านอกเหนือจากมีความอุดมสมบูรณ์ทางป่าธรรมชาติที่เป็นป่าดั้งเดิมอยู่แล้ว ก็ยังเป็นป่าที่ มีการปลูกขึ้นมาใหม่ด้วยไม่ว่าจะเป็นไม้เศรษฐกิจ ที่เป็นที่นิยมไม่ว่าจะเป็นยางนาพยุง ต้นประดู่ก็คือหลากหลายชนิดครับก็ คิดว่า เดี๋ยวในโอกาสหน้าก็คงจะได้ มาสัมภาษณ์และก็พูดคุยถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องในส่วนของการดูแลรักษาพื้นป่า ซึ่งเราต้องยอมรับครับว่าพื้นที่ในประเทศไทยเราเนี่ยมีพื้นที่มากแต่ว่าเป็นพื้นที่ที่ป่าที่มีป่าและการอนุรักษ์ป่าแบบนี้ไว้เนี่ย น่าจะน้อยลงแล้วเพราะนั้นในส่วนของวัดที่นี่ แล้วก็มีพระภิกษุสงฆ์นี่ช่วยดูแลพร้อมทั้งชาวบ้านนี่ที่มีความตั้งใจที่จะรักษาพื้นป่า ที่นี่เอาไว้ก็ คงจะต้อง ช่วยกันให้กำลังใจแล้วก็ ช่วยสอดส่องช่วยเป็นแรงใจ แล้วก็ ในฐานะของเราที่เป็นพุทธศาสนิกชนด้วยก็ต้องชื่นชมพระภิกษุสงฆ์ แล้วก็ชื่นชมชาวบ้านที่ช่วยกันอนุรักษ์พื้นป่าชมครับสวัสดีครับ